ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่ 144 เผาเมืองจะเอาเมียตอนที่ 3 ครั้นเลี้ยวไหล่เขาแล้ว ถึงผาลาดมีถ้ำดูเป็นที่พิลึกอยู่ และที่นั้นมีคนแปรพวกเดียวกันคอยอยู่ก่อน คนผู้นั้นเห็นเจเด็ดอุ้มตาละแม่มาดังนั้น รู้ว่าการสำเร็จก็ยิ้มอยู่ แล้วว่าท่านเจริญกโบสั่งให้ข้าพเจ้ามาคอยรับบุเรงนองท่านชี้แจงให้รู้ถึงสถานที่อันพึงจะใช้อาศัย แล้วคนผู้เฝ้านั้นก็พาเจ้าหนุ่มมาถึงห้องใหญ่ มีชะง่อนหินกำบังลับเหลื่อมกัน เหมือนบรรจงกั้นลับแลทำห้องไว้ มิหนำเจ้าเจริญกโบยังมาจัดไว้เป็นห้องหับกระทัดรัดอีกเล่า แลดูยังงามกว่าบ้านขุนหมื่นบางบ้านเสียซ้ำ เจเด็ดก็วางตาละแม่ลงยังห้องใน กำชับนางข้าหลวงทั้งสองคนคอยอยู่เป็นเพื่อน และอาหารการกินทั้งปวงเจเลงกโบก็ตระเตรียมไว้เป็นอันดี แต่ตาละแม่มิได้ส่างโศกลงสักน้อย เฝ้าแต่ครวญคร่ำร่ำพิไรอยู่ เจ้าหนุ่มประจักษ์กิริยากระนั้นไม่อยากนั่งอยู่ให้กวนใจจึงว่า สอพิญญาผัวนางสิเป็นที่รัก จากแล้วก็ชอบที่แต่ละแม่จะคร่ำครวญหวนให้ถึงให้จงหนัก ดังนั้นข้าพเจ้าจะไม่ขัดใจ จะปล่อยให้คิดถึงสอพิญญาเสียอีกชั่วเวลาพระอาทิตย์ขึ้นอีกวันหนึ่ง ต่อจากนั้นกุสุมาเป็นเมียเราแล้วจะเลือนไปเอง เจ้าหนุ่มพูดทิ้งไว้แค่นี้ก็ออกมาเสียข้างนอก ครู่หนึ่งเจ้าเจริญกโบก็กลับมาจากที่ปลดม้าซ่อนไว้ ครั้นปะหน้าเจ้ากระเหรี่ยงจึงว่า น้องท่านขณะยังไม่ได้ตาละแม่ ก็อาวรแต่คืนวันจะได้แม่เป็นที่สุด แต่ครั้นได้แล้วหน้าที่จะเฝ้าแนบข้างชมเชยให้สมอารมณ์ตัว ใหญ่จึงมาเดินแกว่งอยู่เสียภายนอกกระนี้ เจเด็ดจึงว่าพี่ท่านจงละอายปากแก่ผีสางเทวดาบ้างเถิดพระอาทิตย์ยังกำเริบแสงจัดอยู่ ประกอบกับการทั้งนี้มาดว่าจะทำสำเร็จอกใจก็ยังตื่นเต้นอยู่ เป็นห่วงไม่รู้ว่าฝ่ายมอตมะอันมากด้วยกำลังพลจะมาเมื่อไร เจริญกโบจึงว่าชัยภูมิเขานี้ข้าพเจ้าเลือกโดยเห็นว่าเลิศแล้ว แม้นสอพิญญามืดหน้าด้วยความแค้น จู่ลู่เข้ามาก็จะเหมือนแมลงเม่าบินมาสู่กองไฟ วิตกแต่สอพิญญาสุขุมจะตั้งล้อมเอาตัวท่านให้ทหารทั้งปวงขาดเสบียงนั่นแล้วจึงจะเป็นภัย แต่ส่วนร้ายดีข้อนี้ไว้คอยฟังพวกเราที่ทิ้งเพลิงโรงสินค้า จะทยอยกันกลับมาก่อนนั่นแล้วจึงจะรู้ว่าในเมืองเตรียมการสืบค้นติดตามกันสถานใด ฉะนั้นในวันนี้เป็นวันดี น้องท่านฝ่ายากมาแต่แปรสู่หงสาวดี แต่หงสาวดียังมาถึงมอตมะอีกเล่า ก็ชอบที่จะตักน้ำรักรถให้เย็นสวงเสีย ส่วนการอื่นนอกนั้นไว้เป็นภาระข้าพเจ้าเถิด อย่าพลอยวุ่นวิตกร้อนใจเลย เจเด็ดก็สวมกอดเอาเพื่อนตายตัวเข้าไว้แล้วว่า ไว้ถึงวันคืนที่พี่ท่านจักได้ภรรยาเถิด ข้าพเจ้าจะรับดูการตกแต่งสถานบ้านเรือนให้เอง ด้วยว่าวันนี้พี่ท่านจัดถ้ำคูภูผาที่อยู่เป็นที่วิเศษนัก ฝีมือเจเลงกโบแต่งสถานที่ตามธรรมดาของป่าชนี้ เห็นเป็นที่เจริญตาเสียยิ่งกว่า ผีว่าจะได้เป็นเขยอยู่ในเรือนหลวงพระเจ้าแปร เจเลงกโบทอดใจใหญ่แล้วกล่าวเป็นในว่า ฝีมือข้าพเจ้าจัด ที่แม้นดีกระทั่งท่านลืมแปรได้แล้ว ใจเจ้าเจเลงกโบก็ยินดีอยู่ แต่ถ้าถ้ำน้อยบนเขาเมืองมอตมะนี้ จะทำเอาคนอย่างบุเรงนองหลงเลือนตองอูดังนี้ ก็จะเป็นที่น่าเสียใจแก่เจ้าเจเลงกโบ เจเด็ดฟังคำเจเลงกโบก็แจ้งทันความคิดว่า เกลอพูดเป็นทีเตือนตัว ได้แต่ละแม่กุสุมาแล้วจะลืมพี่นางพระเจ้าตะเบงชเวตี้เสีย เจ้าหนุ่มก็พลอยทอดใจใหญ่ด้วยแล้วว่าเจเลงกโบพี่ท่านพูดเหมือนไม่เคยรู้ใจ บัดนี้ดังหนึ่งว่าข้าพเจ้ายกถ้วยสุรามาจ่อปาก แล้วพี่ท่านมาลำดับศีลห้าอันขัดกับการจะดื่มสุราเสียเล่า น้ำใจหรือหันอยู่ก็ทำทีจะเหี่ยวแห้งลง เจเลงกโบก็ว่าอภัยเถิด ข้าพเจ้ากล่าวโดยเกรงว่าน้องท่านจะลืมเลือนหน้าที่ตัวเสีย แล้วเจ้าเจเลงกโบก็ละเจ้าหนุ่มออกมาคอยระแวดระวังบริเวณที่ตัวยึดมั่นเป็นที่อยู่ไว้ คอยข่าวพวกทิ้งเพลิงข้างในเมืองมอตมะจะกลับออกมา แลเจเด็ดนั้นทั้งที่น้ำใจใคร่จะเข้าไปหาตาละแม่ ก็ยังเกรงอยู่ว่าจะเหมือนหักไฟหัวลม เลียบเคียงอยู่จนกระทั่งเพลาบ่ายแดดอ่อน ลอบเมียงมองดูที่ฉากเห็นตาละแม่ม้อยอยู่ พอดีนางเชงสอบูหันหน้ามา เจ้าหนุ่มก็กวักมือเรียกครั้นนางข้าหลวงคนน้องออกมาแล้ว เจเด็ดก็พาออกมาข้างนอกถึงลาดผาอันร่มรื่น ชวนนั่งลงแล้วถามอาการว่า ตาละแม่พูดสิ่งใดบ้าง นางเชงสอบูก็ว่า ตาละแม่เคืองอยู่ว่าข้าพเจ้าและพี่นางปรเตียงเป็นใจด้วยท่าน คำหนึ่งตาละแม่ก็ไม่ได้ตรัสด้วย เจเด็ดจึงว่าตามลักษณะอาการนั้น ตาละแม่ผูกใจแก่สอพิญญายิ่งหรือ จึงเจ็บช้ำนักเมื่อถูกข้าพเจ้าชิงมา นางเชงสอบูจึงว่า ข้อจะผูกใจหรือไม่สิ่งนี้อยู่ในอกตาละแม่ ข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้อื่น ยากที่จะเล็งเห็น แต่ถ้าจะกล่าวแต่ต้นมาเมื่อวันคืนอยู่ร่วมห้องนั้นเล่า ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นกิริยาใด ที่พึงถือได้ว่าตาละแม่ยินดีด้วยสอพิญญา เหมือนคู่ผัวตัวเมียทั้งหลาย ฉะนั้นเมื่อตาละแม่เคืองขัดอยู่วันนี้ ชรอยจะคิดในข้อที่ชาวเมือง จะเลื่องลือว่าท่านชิงนางมาจะเด็ดหัวเราะแล้วว่า เพียงแต่เท่านี้คงไม่เป็นไร เห็นว่าตัวเองพอจะทำให้นายของเชงสอบูท่านหายได้ นางเชงสอบูฟังกระนั้นก็ค้อนควักเอาตามวิสัยสตรีแล้วว่าข้อนี้ข้าพเจ้าทราบเต็มอกและท่านจะเอามาพูดอีกใหญ่ ข้าพเจ้าและพี่นางปรเตียง ก็เป็นเสมอเบี้ยสองหน้าโคน ได้แต่รุกเข้าไปเบื้องหน้า เห็นภัยก็จะถอยหลัง เบี่ยงข้างประการใดไม่ได้ จะรุกจะไล่กันอลเวงสนุกสนานเท่าใดนั้น ก็สุดแต่หมากม้าหมากโคน จะเด็ดฟังเชงสอบูกระแนะกระแหนเอาก็ชอบใจอยู่แล้วแซงว่า แต่ละแม่ผู้เป็นนายก็ชังข้าพเจ้าอยู่แล้ว ยังเชงสอบูนางข้าหลวงจะพลอยชังข้าพเจ้าเสียด้วยอีกเล่า ปะว่าวันนี้แต่ละแม่ไม่ยินดีรับข้าพเจ้าเป็นเพื่อนนอน ข้าพเจ้าหมายเชงสอบูน้องท่านเป็นตัวแทน จะมิเก้อเปล่าหรือ นางเชงสอบูก็ผุดขึ้นแล้วกล่าวด้วยคารมว่า เดิมข้าพเจ้านึกว่า พอการของท่านสำเร็จไหนเลยจะคิดถึงเชงสอบู แต่วันนี้ฟังท่านพูดเห็นถนัดว่าไม่ลืมข้าพเจ้าดังนี้ ยินดีกระทั่งว่านั่งฟังต่อไปไม่ได้แล้วจะเด็ดก็ยึดมือนางไว้แล้วว่า วันนี้เชงสอบูแม่ยายมีอารมณ์ผิดกว่าวันอื่น น้องท่านลืมวันที่พาข้าพเจ้าแต่งกายเป็นหญิง ลอบไปนอนร่วมด้วยในตำหนักแต่ละแม่เมืองหงสาวดีซะแล้วหรือ วันนั้นอย่าว่าเพียงมือต้องมืออย่างวันนี้ วันนั้นแขนซ้ายข้าพเจ้าทอดแล้วคอเชงสอบูแม่ซบอยู่กับช่วงไหล่ ข้าพเจ้าพูดคำหนึ่งแล้วจูบครั้งหนึ่งสลับไป กิริยาน้องท่านก็ดูทีว่าสมใจอยู่ แต่ไฉนวันนี้จึงเปลี่ยนแปลงไป นางเชงสอบูจึงว่า เพราะความที่ข้าพเจ้าจำได้ถึงวันคืนที่ท่านแซงสวมหน้ากาก ทำทีเหมือนว่ามีใจจงสวาทข้าพเจ้ายิ่งนัก แต่เนื้อแท้ในน้ำจิตท่านนั้น จะอาศัยข้าพเจ้าเป็นสะพานเดิน เชงสอบูนี้เหมือนเรือลำน้อย พาท่านจากฟากหนึ่งมาสู่ฟากฝั่งหนึ่งแล้ว พอก้าวขึ้นท่าก็รังแต่ท่านจะถีบเรือส่ง ข้าพเจ้ารำลึกถึงความข้อนี้ได้ ทั้งใจตัวอยากจะเริงรื่นด้วยการสนทนากับท่าน ก็ยังสู้หักไว้ จะทำใจให้จืดจางจากท่านไว้ให้เคยตัวซะก่อน เผื่อวันหน้าท่านระลึกถึงเชงสอบูไม่ได้ ข้าพเจ้าจะได้ไม่เสียใจ เหมือนดังที่ตัวทะเยอทะยานสนิทสัมพันธ์กับท่านอยู่ เจเด็ดได้ฟังดังนั้นก็ชอบใจแล้วว่า เดิมเราสนทนาด้วยเชงสอบู มาดว่าจะกระแหน่แง่งอน ก็เพียงงอนตั้งแง่ตามวิสัยทารก มิใช่วิสัยคนรุ่นดารุณีดั่งครั้งนี้ เชงสอบูเอ่ย น้องท่านนี้ยังเยาว์ความนัก อันกิริยาซึ่งท่านสำแดงนี่แล้ว เหมือนบอกว่าในอกท่านนั้นรักข้าพเจ้ายิ่งนัก จึงเกิดความน้อยใจไปนานาประการ ข้าพเจ้านี้ผิดกว่าคนทั้งปวง ด้วยว่าตนเป็นคนจนยากมาแต่เดิม นิสัยสุรุ่ยสุร่ายจึงไม่เกาะกินตัว อย่าวิตกเลยว่าข้ามจากฝั่งหนึ่งลุฝั่งหนึ่งแล้ว จะละเลยนาวาลำที่ตัวได้อาศัยเสีย มีแต่จะยกเรือน้อยที่พาตัวข้ามตลอดรอดฝั่ง ขึ้นคานแล้วชโลมน้ำมัน หมั่นลูบคลำด้วยใจคะนึงถึงคุณอยู่ว่า เรือลำนี้สิหนอ ที่ช่วยการของเราสำเร็จ น้ำใจข้าพเจ้าดังนี้ ขึ้นฝั่งแล้วจะละเสีย ใจยังไม่เสเพลพอจะทำได้ เชงสอบู แม่อย่าคิดมากความไปเลย นางเชงสอบูฟังปลอบก็ชอบชื่นในน้ำคำอยู่ กลับทรุดตัวลงนั่งใหม่แล้วว่า แม้นท่านเจรจาจริงเหมือนปาก เป็นความสัตย์ที่ข้าพเจ้าจะกล้าตายแทนจะเด็ดเห็นกิริยานางอ่อนลงก็ยินดีนัก วอนเอาจะให้นางเชงสอบูไปกล่าวกล่อม ให้แต่ละแม่คลายความดื้อดึงใจลง ลูกคนน้อยไปฟยูจึงว่า เรื่องจะให้ไปเจรจาให้แต่ละแม่สมยอมนั้น เกินกว่าสติปัญญาข้าพเจ้าแล้ว บัดนี้อย่าว่าแต่แต่ละแม่จะพูดด้วยข้าพเจ้าทั้งพี่น้องเลย มาดว่าหน้าก็คงไม่มองดูข้าพเจ้าแล้ว จะให้ไปพูดนั้น เห็นจะอับจนทำตามไม่ได้ ท่านเป็นคนมีสติปัญญาอยู่กับตัว ใหญ่ไม่ลองว่ากล่าวให้ตาละแม่อ่อนลง จะเด็ดก็ว่าข้าพเจ้านี้อารมณ์ประหลาด พูดดีด้วยท่านผู้ใด หากท่านผู้นั้นปั้นปึง ต่อไปก็มักจะพูดกันไม่ได้ตลอด ข้าพเจ้ากลัวแต่พูดดีด้วยตาละแม่แล้ว แม้นยังปั้นปึ่งกระฟัดกระเฟียดอีกเล่า รอยที่พอจะประสานได้ก็จะสลายเสีย เกลี้ยกล่อมให้นางอ่อนใจก่อน แล้วข้าพเจ้าประสานซ้ำ การทั้งปวงก็คงจะลงรอยสนิท นางเชงสอบูก็ยังยืนคำอยู่ว่า เรื่องนี้เป็นภาระของท่านเถิด ข้าพเจ้าจะช่วยแต่ว่าเวลาพลบค่ำแล้ว หากสังเกตเห็นแต่ละแม่อารมณ์ดี ก็จะเอาเนื้อความมาบอกให้ท่านเร่งเข้าไปเยือน นางเชงสอบูนั่งสนทนาสักครู่ แล้วก็ลาไปปรนนิบัติแต่ละแม่ดังเดิม จะเด็ดเห็นตะวันไม่ทันรอนลับยอดไม้ จึงเดินออกไปบริเวณนอก หมายใจจะสนทนาด้วยเจ้าเจเลงกโบ ก็พอดีเจ้ากระเหรี่ยงเกลอตัวกำลังซักถามคำของชาวแปร ที่เข้าไปทิ้งเพลิงในเมาะตะมะ เจเลงกโบเหลียวเห็นเจเด็ดก็เรียกขึ้นว่า น้องท่านเร่งมาฟังความสำคัญถึงการข้างในเมาะตะมะเถิด เจ้าหนุ่มก็เข้ามาฟัง คนทิ้งเพลิงก็ให้การว่า บัดนี้สอพิญญามหาอุปราช สงสัยว่าจะมีพรรคพวกบุเรงนองปะปนอยู่ในหมู่พลเมือง จึงให้ปิดประตูเมืองกวดขันคนเข้าออกไว้ พรรคพวกราว200คนต้องคอยทยอยกันออก จะออกมามากๆนั้นมิได้ ที่ผ่านออกมาได้คราวแรกนั้น มีเฉพาะพวกข้าพเจ้า5คน อันหนึ่งคนติดตามเล่า สอพิญญากระทำแข็งขันทั้งทางน้ำทางบก แต่เมื่อข้าพเจ้าจะมานี้ สังเกตเห็นทหารหงสาวดีอันเป็นเหล่าที่มากับมหาอุปราชนั้น แต่งกายทะมัดทะแมง ประหนึ่งจะเข้าสู้ศึก สอบถามด้วยความแต่เพียงปลายคำว่า บัดนี้มีทัพหนึ่งยกมายับยั้งอยู่ปลายเขตแขวงเมืองพะโค สอพิญญาเข้าใจซิว่าทัพนั้นเป็นทัพตองอู ชรอยบุเรงนองจะเข้าสมทบในพลพวกนั้น สอพิญญาจึงเตรียมพลเป็นการใหญ่ หนทางที่สั่งให้ติดตามทางอื่น ก็สั่งงดเสียสิ้น มุ่งหน้ามั่นแต่ความคิดว่า บุเรงนองท่าน จะอยู่ในทัพตองอูที่มาใหม่นั้นเป็นแน่แท้ เด็กได้ฟังก็นิ่งอึ้งตรองอยู่แล้วว่า ท่านครูตาคยียกพลออกมาพอดีกับเหตุการณ์ ก็จัดว่าเป็นประโยชน์แก่การซุ่มซ่อนตัวของเราสถานหนึ่ง แต่หากครูเรายกมาอยู่ในระหว่างชนี้ แม้นข่าวรู้ไปถึงหงสาวดี พระเจ้าหงสาวดียกพลมากระหน่ำแต่ทางเหนือ สอพิญญายกขึ้นไปแต่ใต้ ความยากจะได้แก่ท่านครูและพลตองอู เจริญกโบก็เห็นด้วยจึงว่า กระนั้นข้าพเจ้าจะแบ่งคนในกองเรา ไปบอกตำแหน่งแห่งที่อันเราซุ่มอยู่นี้ แก่ตาคยีบิดาข้าพเจ้าไว้ ปะถึงที่น่ะจักได้สื่อข่าวถึงกันได้ทันท่วงที แลเจเลงกโบเกรงเกลอตนจะพลอยกังวลจึงปลอบว่าการเหล่านี้ชอบที่น้องเราจะเลิกหมกมุ่นเสียชั่วครู่ บิดาข้าพเจ้า มิใช่มือชั่ว และเนงบาหรือสีอ่องคนใดคนหนึ่งคงจะมาด้วยเป็นแท้ อันหนึ่งทางหงสาวดีจะยกทัพกระหน่ำก็มิใช่จะมาในวันพรุ่งนี้ได้ก็หาไม่ วันนี้สิเป็นวันดีคืนหนึ่ง บุเรงนองครวญคร่ำร่ำพิไรมานานวัน เหมือนว่ารดตัวด้วยน้ำทุกเป็นนิด วันนี้น้ำเกสรดอกไม้รออยู่ น้องเราจงไปรดเสียให้แจ่มใสเถิด จะเด็ดก็เอาก้านพลูทิ้งเอาเจเลงกโบแล้วกระซิบว่า พี่ท่านมิใช่เพราะได้พึ่งใบบุญข้าพเจ้าหรือ จึงพลอยได้อิงแอบเนื้อแม่ชาววัง อันคนที่นั่งม้าร่วมมานั้นท่วงทีเป็นฉันใด เจเลงกโบต้องถามตรงใจก็ตอบว่า ข้าพเจ้านอกจากเป็นชายแล้ว ยังเป็นชายไม่คุ้นแก่สตรีอีกเล่า แต่เคราะห์ดีเมื่อมาถึงทุ่งหันสวัสดี น้องเราสนิทกับนางข้าหลวงคนที่นั่งร่วมมาสถานใด เจเลงกโบก็แจ้งอยู่เต็มอกแล้ว วันนี้มาดว่านางจะแนบตัวร่วมม้า ข้าพเจ้าก็คิดเหมือนของฝากหรือของหลวงต้องห้าม แต่ขับม้ามาหน้านั้นก็หนาวหนาวร้อนร้อนอยู่ เกรงว่าจะเด็ดน้องท่านเห็นนางรัดข้าพเจ้าไว้ด้วยอารมณ์กลัวพลัดหล่นนั้น จะเข้ามาเกิดกินใจ จะเด็ดก็หัวเราะแล้วว่า พี่เราพูดใหญ่ถึงความข้อนี้ นางปอละเตียงมิใช่แก้วตา หากจะเปรียบกับอวัยวะข้าพเจ้าก็ยังรู้สึกสำคัญน้อยกว่าแขนขวา ดังนี้หรือจะรักนางมากกว่าที่รักเจเลงกโบพี่เรา ผีว่าท่านประสงค์แล้ว เบื้องหน้าแม้นท่านออกปากคำหนึ่ง ข้าพเจ้ามิให้จึงค่อยว่าเถิด เจเลงกโบก็หัวเราะแล้วว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องร้อน จะเร่งพูดวันนี้ด้วยกลใด น้ำถ้อยฝีมือเจ้าเจเลงกโบจัดใช่ชั่ว ยิ่งใกล้เวลาจะราตรีดังนี้แสงอาจจะกลับวามจับชะง่อนหินย้อย จะดูงามซะกว่าชายม่านอันวิจิตรน้องท่านจงเร่งไปชมให้หนำใจเถิด ว่าแล้วเจเลงกโบก็ผละออก แต่จะเด็ดเห็นว่ายังเพิ่งขมุกขมัวก็เดินตามเจเลงกโบไปด้วยแล้วว่า พี่ท่านอย่าเพิ่งไล่เลย ชอบไปเมื่อใดข้าพเจ้าจะไปเอง แลเจเด็ดก็เดินดูรอบบริเวณ เห็นเจเลงกโบวางคนอยู่ตามช่องทางที่คับขันเป็นที่เหมาะ ก็ออกปากสรรเสริญว่า พี่เรานี้ มาดว่าราชการไม่เลี้ยง จะออกมาตั้งตัวเป็นนายโจรก็คงจะหากินยืด ทั้งสองคนเดินดูรอบที่นั้นแลคุยกับคนรักษายามแห่งโน้นบ้างแห่งนี้บ้าง จนเวลายามต้นแล้ว ที่เขาสูงน้ำค้างตก เสียงเรไรขยับปีกร้องอยู่ริงริง จะเด็ดรันจวนใจถึงแต่ละแม่เป็นที่ยิ่ง จึงผละจากเจเลงกโบ เลาะลัดกลับมาจนถึงที่อยู่แต่ละแม่